สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาซื้อ 4 แถม 1 วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะให้กับคุณพี่สมศรีค่ะอยู่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดยะลาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ4ผืน800บาทแถมฟรีทันทีอีก1ผืนด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาไม่พอแค่นั้นนะเรายังมีนะคะถุงผ้าค่ะคุณลูกค้าขาได้รับการสนับสนุนนะคะมาจากนะคะกระทรวงพาณิชย์คุณลูกค้าขามอบเลยค่ะถุงผ้าปิดช็อปแถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยแถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยคุณลูกค้าขาร้านค้าสินค้าชุมชนของจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าคะปิดช็อปร้อยเอ็ดนะคะอยู่ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณลูกค้าซึ่งสามารถนะคะซึ่งคุณลูกค้าสามารถนะคะแวะมาชมแวะมาช็อปได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะแนะนำบอกต่อนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะมาเที่ยวโซนนี้นะคะคุณลูกค้าขามาโซนภาคอีสานคุณลูกค้าอย่าลืมแวะมานะเพราะว่าที่ร้อยเอ็ดมีสนามบินด้วยนะมีสนามบินด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะได้มาเที่ยวได้มาธุระอย่างเงี้ยค่ะได้มาช่วยงานอะไรเงี้ยเนาะได้มางานบุญได้มาทำบุญแบบนี้คุณลูกค้าอย่าลืมแวะมาที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคุณลูกค้าคะปักหมุดพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะรวมไปถึงนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะรอคุณลูกค้าอยู่ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะไม่พอแค่นั้นนะคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษที่นุ่มบอกคุณลูกค้าค่ะต้อนรับนะคะเทศกาลเดือนนะคะคุณลูกค้าค่ะเดือนนะเดือนนี้นะเดือนสิงหาคมนะคุณลูกค้าคะตลอดเดือนสิงหาคมคุณลูกค้าจะได้รับเพิ่มเติมนุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์นุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีทุกออเดอร์แถมให้ฟรีทุกออเดอร์คุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้าตั้งแต่500บาทขึ้นไปนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานอกเหนือจากจะได้รับนะคะถุงผ้าสวยๆใบใหญ่ๆแบบนี้แถมไปให้ฟรี1ใบแล้ววันนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมฟรีเพิ่มเติมอีก1ใบด้วยขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอเดือนนี้เดือนสิงหาคมคุณลูกค้าขาต้อนรับเทศกาลวันแม่แบบจุใจเลยค่ะแถมให้เลยนะคุณลูกค้าสั่งซื้อเลือกช็อปผ้าไทยรูปแบบไหนอยากสั่งตัดนะคะเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักเหมือนที่นุ่มใส่ราคาชุดละ990บาทค่ะก็ได้นำนะคะผ้านี่แหละที่คุณลูกค้าเลือกซื้อนี่แหละผ้า1ชิ้นสามารถตัดได้นะ ผ้า1ชิ้นสามารถตัดได้ค่ะรอบอกไม่เกิน40นิ้วความยาวชุดไม่เกิน35ความยาวแขนไม่เกิน 8.5 ตัดเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะคะวันนี้คุณลูกค้านะคะเลือกผ้าเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE คุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้านะคะบอกว่าอยากเลือกเองคุณลูกค้าจ๋านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรเห็นสีผ้าแล้วมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยคุณลูกค้าบอกว่าให้นุ่มเลือกให้เลยให้นุ่มเลือกให้เลยได้เลยจ้ะพี่ซื้อ4ผืน800บาทนะคะแถมฟรีทันที1ผืนคุณพี่จะรับ1เซต2เซต3เซตแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเนี่ย4ผืนแถม1เรียกว่า1เซตถ้าคุณลูกค้ารับ2เซตก็จะเป็น8ผืนแถม2ใช่ไหมคุณลูกค้าคะคุ้มค่าคุ้มราคาขึ้นไปอีกคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจโปรโมชั่นไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะ แล้วเราไม่ได้จัดส่งแบบนี้นะ เราจะแพ็คใส่ถุงแก้วทุกชิ้นค่ะ เพราะว่าอะไรเผื่อคุณลูกค้าเนาะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากค่ะ เผื่อคุณลูกค้านะคะ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากเนาะของชำร่วยของที่ระลึกแบบนี้ค่ะ เวลามีใครนะคะมาเยี่ยมเยียนอยู่ที่บ้านเราอะไรประมาณนี้ คุณลูกค้านะคะจะได้มีของฝากนะคะ ที่เป็นผ้าไทยที่คุณลูกค้าชอบเนาะเพราะว่าคุณลูกค้านะคะได้ดูได้ชมรีวิวของนุ่มใช่ไหมนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานี่แหละค่ะฝากกดไลค์นะฝากกดไลค์กดติดตามนะกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ งานผ้าไทยของฝากมากมายหลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของรับไหว้งานแต่งของที่ระลึกนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณของฝากของต้อนผู้ใหญ่เป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาช็อปนะคะ ที่หน้าร้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาช็อปนะคะ เลือกช็อปเป็นของฝากของต้อนของฝากผู้ใหญ่ค่ะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงเทศกาลงานเกษียณคุณลูกค้ามาซื้อนะคะ ไม่ว่าจะมาสั่งทำนะคะ เป็นของที่ระลึกนะ รวมไปถึงนะคะ ก็มาซื้อเนาะเป็นของขวัญของฝากค่ะ ของขวัญของฝากนะคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ เราจะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยเป็นไงคะสวยไหม สวยมากๆเลยใช่ไหมคะสวยคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะอยากให้คุณลูกค้านะคะได้ชมได้ช็อปกันเนาะชอบผ้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยจ้ายินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยสีสันสดใส สีสันสดใส colorful สุดๆเลยใช่ไหมคะเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยจ้ะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ เนื้อนุ่มละมุนเนื้อนุ่มละเอียดเลยค่ะ สบายมากสวยงามค่ะ สวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆด้วย นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะเราก็จะใส่ให้ แพ็คแบบนี้ให้เลยนะคุณลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมด5ชิ้นค่ะ แพ็คใส่ถุงแก้วให้เลยค่ะทุกชิ้นเลย ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่สมศรีนะอยู่อำเภอเมืองจ้ะพี่จังหวัดยะลานะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะเดี๋ยววันนี้นุ่มจัดส่งให้นะจ๊ะเดี๋ยววันนี้นุ่มจัดส่งให้ค่ะเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยค่ะพี่ขอบพระคุณนะเลือกช็อปเข้ามานะคะเลือกเองด้วยนะน่ารักเก่งมากเลยค่ะ ถ้ามีแอปพลิเคชัน LINE นุ่มก็สามารถส่งรูปให้คุณลูกค้าเลือกได้เหมือนกันถ้ามีแอปพลิเคชัน LINE ต้องขอบอกแบบนี้นะเพราะว่าถ้าไม่มีแอปพลิเคชัน LINE นะคะนุ่มขออนุญาตนะเลือกให้แต่รับรองสวยถูกใจแน่นอนแต่รับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะเพราะว่าคุณลูกค้าก็ได้ดูได้ชมรีวิวเพราะว่านุ่มเปิดให้ดูทุกสีอยู่แล้วเนาะ มีแต่สีสวยๆจ้ะพี่ มีแต่สีสันสวยงามสดใสมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ 1เซต4ผืนแถม1ใช่ไหม4แถม1 800 บาท ไม่พอคุณลูกค้านะคะ ก็ยังได้รับนะคะ ถุงผ้าบิดช็อปใบใหญ่ๆ แล้วก็กระเป๋าใส่โทรศัพท์ผ้าไทยสวยๆแบบนี้อีก1ใบด้วยคุณลูกค้าค่ะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ โปรโมชั่นที่แถมกระเป๋าแถมถุงผ้านะ หมดโปรโมชั่นนะคะ แค่วันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าค่ะหมดโปรโมชั่นนะคะ แค่วันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามานะคะ ภายในเดือนสิงหาคมนี้คุณลูกค้าคะหมดโปรโมชั่นนะต้องขอแจ้งคุณลูกค้าแบบนี้ค่ะหมดโปรโมชั่นวันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะสั่งซื้อนะคะผ้าไทยสวยๆวันนี้ 500 บาทขึ้นไปใช่ไหมคุณลูกค้าก็จะได้รับนะคุณลูกค้าขาที่มีถุงผ้านะเป็นถุงผ้าบิดช็อปใบใหญ่ๆแบบนี้รวมไปถึงนะคะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์แบบนี้คุณลูกค้าขาเริ่มตั้งแต่วันนี้นะไปจนถึงแค่วันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะโปรโมชั่นนี้จัดถึงแค่วันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะจะนำไปจัดทำนะคะนำไปตัดชุดเนาะซื้อผ้าตัดชุดนะคะซื้อผ้าตัดผ้าถุงซื้อผ้าตัดเสื้อได้เลยค่ะ มีหลายรุ่นหลายแบบหลายราคานะคะเข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าได้เลยเข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าได้เลยค่ะ เพราะว่าผ้าไทยอย่างเงี้ยมันไม่เบื่อนะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเวลารูปแบบการทอรูปแบบการทออะไรแบบนี้ก็จะเป็นสีผ้าใหม่ๆตลอดอัปเดตตลอดเลยนะคะ คุณลูกค้าก็นำไปตัดได้แบบโอ้โหเนาะหลากหลาย <laughs> เวลาเราใส่นะคะก็สวยไม่ซ้ำเลยคุณลูกค้าค่ะเวลาเรานำไปใส่นะคะก็สวยไม่ซ้ำเลยนะ ใส่สบายด้วย แนะนำให้เลยนี่น้องก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้นะคะ1เซตนะคะก็จะมี4 1เซตก็จะได้5ผืนจ่ายแค่800ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์นะคะกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยค่ะ สวยค่ะ มีแต่สีสวยๆเลือกให้เลยนุ่มๆเลยค่ะเนื้อผ้านุ่มมากเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มเลือกนำมาตัดเป็นชุดมินิเดรสที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะพี่ๆจ๋า สวยค่ะ ถ้าไปจัดนะคะเป็นชุดแม็กซี่เดรสนะคุณลูกค้าคะรอบอกนะคะเกิน40นิ้วเนาะรอบอก42นิ้วขึ้นไปแล้วก็ความยาวชุดนะคะได้ถึงอยู่ที่45นิ้ว50นิ้วแบบนี้ค่ะแล้วก็แขนก็เป็นแขน3ส่วนก็ใช้ผ้า2ชิ้นนะใช้ผ้า2ชิ้นค่ะ สอบถามได้นะคะจะนำไปตัดอะไร ถ้านำไปตัดกระโปรงก็ใช้แค่ผืนเดียว แบบนี้ตัดได้เลยตัดกางเกงก็ได้ สวย นี่เป็นไงสวยงามค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะสั่งซื้อนะคะเข้ามานะคะ คุณพี่สมศรีค่ะอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดยะลานะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนคุณลูกค้าค่ะวันนี้สั่งซื้อ 4 ผืน 800 บาท แถมฟรีทันทีอีก 1 ผืนด้วยคุณลูกค้าค่ะรับเซตนี้สุดปังไปเลยค่ะ 5 ผืนจ่ายเพียง 800 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้ขนาดหน้าผ้า 100 ความยาวอยู่ที่ 200 เซนติเมตรนะคะ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะคะ รวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้คุณลูกค้าคะแถมฟรีค่ะ ถุงผ้าลดโลกร้อน 1 ใบใบใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าคะเดือนนี้เดือนสิงหาคมนะคะ วันแม่แห่งชาตินุ่มก็มีของขวัญสุดพิเศษ เพิ่มเติมนะ คุณลูกค้าขาขอบอกกันว่าเพิ่มเติมมอบให้กับพี่ๆทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อนะคะ สินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ คุณลูกค้าขาไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะแถมให้นะสำหรับกระเป๋าใบนี้ค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ มีหลายลาย มีหลายลายแล้วก็หลายสีด้วยขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตาม ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ รวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆนะคะ รอคุณลูกค้าอยู่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ รวมไปถึงคุณลูกค้าจ๋า พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม จังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ EP นี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สมศรีค่ะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดยะลาขอบพระคุณมากๆเลย รับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคน1เซตซื้อ 4 แถม 1 เก็บเงินปลายทาง 800 บาท ขอบพระคุณคุณพี่สมศรีมากๆเลยนะคะ